สดีค่ะ เรื่องที่กองทัพบกไทยเตือนให้กองกำลังว้าแดงนะคะ UWSA ถอยออกไปจากการล้ำแดนไทยนะบริเวณดอยหัวม้าอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยให้เวลาประมาณ1เดือนฮะ30วัน ที่ก็คาดว่าน่าจะครบในห้วงกลางเดือนธันวาคมนะคือห้วงวันที่ 18-19 ธันวาคมนี้ ก็คาดว่าจะจบกันตามที่คาดนะเพราะว่าการสู้รบมันไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นง่ายๆ แม้ว่าจะเป็นกองกำลังแล้วก็ไม่ใช่รัฐนะฮะ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างทหารไทยที่อยู่ชายแดนกับว้าแดง รวมถึงรัฐบาลทหารพม่าก็ยังคงเป็นไปด้วยดี เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องจบแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย คือว้าจะยอมถอยออกไปจากพื้นที่ที่ไทยอ้างสิทธิ์ว่าเป็นเขตแดนของประเทศไทย จะไม่มีการสู้รบกัน เพราะเชื่อได้ว่านะฮะครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีใครอยากที่จะรบนะฮะ ทหารไทยก็ไม่ได้อยากที่จะรบกับว้าไม่ใช่เพราะกลัวเกรงอะไรนะฮะ แต่เพราะว้าเป็นแค่กองกำลัง ไม่ใช่รัฐหรือประเทศ ที่จะมีศักยภาพในการที่จะมาสู้กับทหารบกของไทย และทหารไทยก็ไม่ได้อยากได้ชื่อว่ารังแกชนกลุ่มน้อยหรือกองกำลังว้า เพราะถ้าเทียบเรื่องของกำลังรบแล้วนะฮะฝ่ายไทยก็ย่อมเหนือกว่าอยู่แล้ว แม้ว่ากองกำลังว้าแดงจะได้ชื่อว่าเป็นกองกำลังที่มีความเข้มแข็งทางการทหารมากที่สุดก็ตาม แต่ก็เป็นที่รู้กันดีนะคะว่าว้าแดงนั้นนอกจากมีเมียนมาสนับสนุนมายาวนานในฐานะรัฐกันชนกับไทยแล้ว ก็ยังมีจีนนะฮะหนุนแบบเต็มๆ แม้จะเป็นว้าเหนือก็ตาม แต่อาวุธยุทโธปกรณ์ที่เชื่อกันว่าได้รับการสนับสนุนจากจีนนั้น ก็คงหาไม่ง่ายสำหรับว้าใต้ ที่จะจัดหามาอย่างเพียงพอในการที่จะสู้รบกับทหารไทย แล้วที่สำคัญความสัมพันธ์ระหว่างทหารในพื้นที่กับทางว้าแดงก็เป็นไปด้วยดีมาตลอดและยาวนาน อาจเรียกได้ว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน แม้ว่าว้าแดงจะได้ชื่อว่าเป็นกองกำลังที่สนับสนุนทางฝ่ายรัฐบาลทหารพม่า และที่ผ่านมาเนี่ยก็ผลิตยาเสพติดโดยเฉพาะยาบ้า เป็นเสมือนอาวุธที่มาใช้ในการทำลายความมั่นคงของประเทศไทย จนถึงขั้นที่เมื่อสัก 20 ปีก่อนทหารรบพิเศษของไทยก็เคยปฏิบัติการที่ตะเข็บชายแดนในการทำลายโรงงานผลิตยาบ้ามาแล้ว แม้ฝ่ายว้าแดงจะถูกมองว่าเป็นฝ่ายทหารพม่า แต่ในทางปฏิบัติแล้ว แกนนำของกลุ่มว้าแดง ก็ยังคงเข้านอกออกในโดยเฉพาะทางภาคเหนือของไทยได้เป็นปกติ เพราะเมื่ออยู่นอกเขตชายแดนประเทศไทย ก็คือเป็นผู้นำของกองกำลังว้าแดง เป็นทหารว้าแดง แต่ในอีกบทบาทหนึ่งก็เข้ามาอยู่ในเมืองทางภาคเหนือของประเทศไทย เหมือนคนชาวเขาคนชายขอบทั่วไป ลูกหลานก็มาเรียนในประเทศไทยมารักษาตัวเข้าโรงพยาบาลก็ในประเทศไทย ไม่แตกต่างจากกลุ่มไทยใหญ่ของเจ้ายอดศึกหรือตัวเจ้ายอดศึก หรือแกนนำชนกลุ่มน้อยหรือชนชาติพันธุ์ต่างๆเช่นกัน ความสัมพันธ์ในลักษณะนี้จึงทำให้ที่ผ่านมาแม้จะมีการ ล้ำแดนกันบ้าง แต่เพราะมันอยู่บนตะเข็บอยู่บนเขา และเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีการปักปัน ก็จึงมีการรอมชอมกันมาตลอดหลายสิบปี เพราะจะว่าไปแล้วไม่ใช่แค่ว้าที่ล้ำแดนไทย แต่ในบางจุดตามสภาพของภูมิประเทศ ทหารไทยเราก็มีเหลื่อมๆไปในพื้นที่ที่เป็นปัญหาอ้างสิทธิทับซ้อนเช่นกัน แต่ด้วยความรอมชอมและความใจดีของทหารไทยในห้วงที่ผ่านมา จึงทำให้ว้าแดงค่อยๆกระเถิบคืบคลาน ขยายการตั้งฐานจนล้ำเข้ามาเกินงามโดยเฉพาะบริเวณแนวดอยหัวม้าที่ล้ำเข้ามาถึง 250 เมตร จนฝ่ายทหารไทยเห็นว่าถ้าปล่อยเฉยไม่มีการประท้วงก็จะกลายเป็นการครอบครองอ้างสิทธิ์ไปเรื่อยๆ ในห้วงที่ผ่านมากองทัพภาคที่ 3 จึงได้มีการส่งหนังสือประท้วงผ่านคณะกรรมการชายแดนระดับท้องถิ่นหรือว่า TBC ไปหลายต่อหลายครั้ง และได้ประท้วงผ่านกระทรวงการต่างประเทศเพื่อเป็นหลักฐานด้วย การเตือนให้ว้าถอยออกไปจากพื้นที่แนวเขตแดน ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก แต่ทหารไทยได้เตือนมาตลอด พร้อมๆกับการประท้วง แต่แน่นอนว่าครั้งนี้ก็ย่อมต้องเกิดคำถามว่าทำไมฝ่ายกองทัพบก ฝ่ายทหารไทยจึงดูเอาจริง โดยเฉพาะเมื่อมีการเปลี่ยนตัวผู้บัญชาการทหารบกมาเป็นบิ๊กปูพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ท่ามกลางกระแสข่าวลือว่า มีการกระซิบมาจากฝ่ายสหรัฐอเมริกาหรือไม่ หรือผ่านทางผู้นำกองทัพ หรือนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพไทยหรือไม่ อีกทั้งพลเอกพนาก็ถูกจัดให้เป็นผบ.ทบ.ที่อยู่ในสายอเมริกันนิยม เพราะนอกจากเคยเรียนจบจากสหรัฐอเมริกาและเคยไปฝึกแล้ว ยังเคยเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 11 หรือกองพลสไตรเกอร์ ที่ต้องประสานกับทางสหรัฐเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์และการฝึกมาตลอด แต่หน่วยความมั่นคงของไทยยืนยันว่าสหรัฐอเมริกาไม่ได้เข้ามามีบทบาทเรื่องนี้โดยตรง แต่ในเชิงยุทธศาสตร์แล้ว กองทัพไทยก็ต้องมองในภาพรวมของมหาอำนาจทั้งสหรัฐและจีนที่พยายามเข้ามามีบทบาทในภูมิภาคนี้ โดยเฉพาะเมื่อกลุ่มว้าแดงได้รับการสนับสนุนไม่ใช่แค่จากเมียนมา แต่รวมถึงมหาอำนาจอย่างจีนด้วย เพราะในยามที่รัฐบาลทหารเมียนมาอ่อนแอลงจากการต่อสู้กับชนกลุ่มน้อย กลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหารพม่ามายาวนาน จึงไม่สามารถที่จะ support กองกำลังว้าแดงได้เช่นเดิม จีนจึงเข้ามาทำหน้าที่นี้เพื่อเสริมความแกร่งให้กับว้า เพื่อเป็นกองกำลังในการพิทักษ์ช่วยเหลือรัฐบาลทหารพม่าอีกแรงหนึ่ง อีกทั้งฝ่ายจีนเองก็ไม่ค่อยไว้วางใจฝ่ายไทย เพราะเขาก็มองว่าเราก็สนิทสนมกับสหรัฐไม่น้อย ดังนั้นในภาพรวมของความสัมพันธ์ หรือเราอาจจะเรียกได้ว่าในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ของไทยเมียนมา แล้วก็กลเกมมหาอำนาจของจีนและสหรัฐ มีส่วนต่อความเป็นไประหว่างปัญหาชายแดนระหว่างไทยเมียนมา หรือแม้แต่กลุ่มว้าแดงรวมทั้งชนกลุ่มน้อยหรือว่ากองกำลังชาติพันธุ์ ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารพม่า แต่อย่างไรก็ตามในเชิงความสัมพันธ์อันดี ระหว่างฝ่ายกองทัพไทยกับทางรัฐบาลทหารพม่า หรือแม้แต่กับทางจีน ก็ยังสามารถที่จะพูดคุยกันได้ ดังนั้นในกรณีของว้าแดงนี้จึงได้มีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้ว ทั้งในส่วนของว้าแดง ทั้งในส่วนของเมียนมา และในส่วนของจีน จนในที่สุดได้ข้อตกลง คือทางฝ่ายว้าจะยอมที่จะถอน และถอยกำลังที่ตั้งฐานทหารของว้า จากบริเวณแนวดอยหัวม้า ออกไปอยู่ในฝั่งของเมียนมาตามที่ไทยได้ประท้วงไป แต่เราก็ต้องเข้าใจว่าทางว้าเองเขาก็มีศักดิ์มีสีของเขา และยืนกรานว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ของทั้งสองฝ่าย แม้ว่าว้าจะไม่ใช่เมียนมาก็ตาม แต่ก็เป็นกองกำลังที่ทางเมียนมาไฟเขียวให้เข้ามายึดครองพื้นที่ตั้งแต่สมัยขุนสาและทำหน้าที่เป็นรัฐกันชนกับประเทศไทยนั่นเอง ดังนั้นจึงมีข้อตกลงลับว่าทางฝ่ายว้าแดงจะค่อยๆถอยออกไป และรื้อถอนฐานทหารที่ล้ำแดนโดยขอเวลาประมาณ 3-4 เดือน เพื่อให้เป็นการถอยอย่างมีเชิง เพราะไม่เช่นนั้นแล้วทางฝ่ายว้าเองก็อาจจะเสียฟอร์มที่ยอมถอยให้ทหารไทยในครั้งนี้ ว้าแดงก็เป็นฝ่ายที่จะต้องยอม เพราะแม้ว้าอาจจะอยากสู้ แต่ถ้าจีนไม่หนุน เพราะโดยยุทธศาสตร์ณเวลานี้ก็ยังไม่ถึงขั้นที่จีนเอง จะต้องหนุนว้าให้สู้กับไทย เพราะยังไม่มีประโยชน์ใด ซึ่งเรื่องนี้ทางตัวแทนของกองทัพบกและกองทัพภาคที่ 3 และหน่วยความมั่นคงของไทยได้มีการเจรจากับทั้งผู้นำว้าผู้นำเมียนมาและทางฝ่ายจีนเรียบร้อยแล้วและในเร็วๆนี้ก็จะมีการพบปะกันระหว่างไทยและเมียนมาเพื่อหารือความร่วมมือด้านชายแดนเรื่องการปราบปรามยาเสพติดและความมั่นคงชายแดนที่อาจจะรวมถึงเรื่องที่เรือรบเมียนมายิงเรือประมงไทยและยังจับลูกเรือที่เป็นคนไทย 4 คนและยังคุมตัวไว้ที่เกาะ2รอการประสานเพื่อปล่อยตัวและไฟเขียวจากรัฐบาลกลางของเมียนมาและก็จะมีการคุยเรื่องนี้เรื่องว้าแดงรวมอยู่ด้วยและจะเห็นได้ว่าในห้วงไม่กี่วันที่ผ่านมาการฝึกการใช้กำลังทางอากาศทางยุทธวิธีของกองทัพอากาศที่สนามฝึกชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีที่แม้จะเป็นการฝึกตามวงรอบประจำปีทุกปีแต่ปีนี้ก็มีการสื่อสัญญาณในรูปแบบของการฝึกด้วยการใช้เครื่องบินรบทั้ง F-16 Gripen Alpha Jet F-5 ในการบินลาดตระเวนรบและการใช้อาวุธโดยเฉพาะระเบิดขนาด 500 ปอนด์ที่นักบินกองทัพอากาศสามารถทิ้งลงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำจนมีการสื่อสารกันว่าภาพทั้งหมดนี้ต้องการสื่อไปยังชายแดนภาคเหนือเพื่อให้ว้าแดงได้เห็นด้วยซึ่งอาจจะตีความได้ว่าเหมือนจะเป็นการตั้งใจแสดงศักยภาพให้ทางฝ่ายว้าแดงได้ดูอีกทั้งใน Press Release ของกองทัพอากาศก็ตบท้ายยืนยันในการปฏิบัติหน้าที่ของกองทัพอากาศในการที่จะรักษาอธิปไตยและความสงบเรียบร้อยของประเทศอย่างเต็มที่ การฝึกของกองทัพอากาศในวันนั้นนอกจากเน้นเรื่องของทางบกแล้วยังมีการฝึกในส่วนของเครื่องบินกริพเพนที่บินลาดตระเวนปฏิบัติการทางทะเลซึ่งก็ถูกตีความว่าเป็นการส่งสัญญาณไปดังชายแดนด้านตะวันออกหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามในสถานการณ์เช่นนี้และในยุคปัจจุบันโลกยุคนี้ไม่ได้มีใครอยากที่จะสู้รบหรือต้องใช้กำลังในการห้ำหั่นกันต้องเลือกด้วยการเจรจาด้วยสันติวิธีที่ถือเป็นหลักสากลโดยเฉพาะประเทศไทยเพื่อไม่ให้ถูกมองว่าเรารังแกกองกำลังชายแดนกองกำลังชนกลุ่มน้อยแม้ว่าว้าแดงจะได้ชื่อว่าเป็นกองกำลังที่เข้มแข็งกองกำลังหนึ่งก็ตามแต่แม้จะตกลงกันได้ว่าว้ายอมถอยออกไปโดยขอเวลา 3-4 เดือนแต่ไทยเองก็ต้องไม่วางใจในสถานการณ์ที่มหาอำนาจเริ่มคืบคลานเข้ามาทั้งฝั่งไทยเองและฝั่งเมียนมาและอาจต้องมองไปยาวๆว่าหากรัฐบาลทหารพม่าต้องอ่อนแอลงไปกว่านี้จีนที่ back up อยู่เบื้องหลังจะเลือกแผนใดในการคงพื้นที่นี้ไว้ โดยเฉพาะการเลือกเสริมสร้างศักยภาพให้กับกองกำลังว้าแดงแบบเต็มรูปแบบเพื่อมาทดแทนความแข็งแกร่งของรัฐบาลทหารเมียนมา อีกทั้งต้องรอดูบทบาทของสหรัฐที่ผ่านมาทางกลุ่มอาเซียน ที่ก่อนหน้านี้หวังให้ไทยเป็นคนกลางในการแก้ปัญหาความไม่สงบในเมียนมา แต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้า ที่ตอนนี้ต้องจับตาบทบาทของมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียน ที่จะมาแสดงบทบาทนำในเรื่องนี้รวมถึงบทบาทของอินเดีย ที่พยายามเข้ามาในเมียนมามากขึ้น เรียกได้ว่าปัญหาความมั่นคงและปัญหารอบบ้านไม่อาจกระพริบตาได้ และกองทัพกับฝ่ายความมั่นคงก็ต้องการรัฐบาล และรองนายกฝ่ายความมั่นคงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่แข็งแกร่งและพร้อม support ฝ่ายความมั่นคงและกองทัพอย่างเข้าใจและมีจุดยืนที่ชัดเจน มากกว่าที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ รวมถึงบทบาทของกระทรวงการต่างประเทศที่จะต้องเป็นหลักในการแก้ไขปัญหาระหว่างประเทศ โดยมีกองทัพเป็นกลไกเสริมในส่วนที่มีความสัมพันธ์ทางการทหาร เพราะการทูตโดยฝ่ายทหารนั้นจะต้องได้รับไฟเขียวจากกระทรวงการต่างประเทศและรัฐบาล รวมทั้งฝ่ายรัฐบาลก็ต้องเห็นคุณค่าหรือบทบาทสำคัญของกองทัพในการแก้ปัญหาระหว่างประเทศที่มีความสัมพันธ์อันดีทางการทหารต่อกัน